เอาที่เขาใส่หวานน่ะ สองเซนโอ้เกือบนึงอืมก็ถือว่าพอได้อยู่ด้วยครับเนี่ยหลังนี้ก็ได้นะเนาะ โอ้หลังนี้คืองามเลยพันใหญ่
อืม พูดอ่ะโอ้
โอ ครับเขียนอี้โม่ไหม
เอ๊ะ หาว่าหน่วยดิ ป้า
สวัสดีครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับผมวันนี้ก็ที่ มายามยามปลาละครับหลังจากที่เขาไปใส่ไข่ไว้เมื่อวานเนี่ยยามมื้อแลงแล้วก็ยามปลาไข่เก่าอีกก็ได้มาต้มมาก้อยสู้กันกินเนาะครับเนาะแจ้งแล้วเราก็บ่ทันได้นั่นเราก็ตีห้าจักหน่อยเขาก็สิเก็บข้าวของก็นอนก็เพิ่งเก็บข้าวของแล้วครับแล้วก็สิออก ไปหายามดางนะครับยามดางยามกุ้งเขาก็ฝากพี่น้องไปรุ่นน้ำกันนะครับมื้อนี้ว่าเฮาสิหมานอีหยังเนี่ยไปครับพุ่นละไปลงเรือไปพุ่นละครับ ตอนนี้ก็ลงเรือมาแล้วล่ะครับพุ่นน่ะพันใหญ่ยามอยู่พุ่นน่ะโอ้ไปคนเดียวพันใหญ่สิไปยาม ดัง กับยามกุ้งครับ ไปรุ่นกันว่าเฮาสิหมานบ่หมานสำหรับกุ้ง ฮอดแล้วครับมุ้ง กุ้งดักกุ้งหลังแรกคือมันยกบงกรมันบ่ถึงเฮาบ่ต้องเอาไปละ ไว้ถึงมื้อนี้เลยมื้อแลงเจ้าจงบ่กลัว ยกบงกรดูมันถือบ่เบิ่งดูรุ่นดูครับรุ่นน้ำกันดูคือบ่ ได้ล่ะตัวกุ้ง มีบ่ล่ะ บ่มี ว่าโอ้ยกุ้งจังได๋คือเป็นตัวจังซั่น บ่มีกุ้งเลย โอ้ย ได้ห้าเลยบ่น่ะ โอ้ย กุ้งแม่ สิได้ก้อยบ่ล่ะเนี่ย โอ้ย เบิ่งกุ้ง หลังนี้ดู คือบ่
ผ่านไงพอเจียวพอดีมั้ย
หาหลังได้แก้วหนึงจ้ะ
ใช่ละ
ใส่ตัวกุ้งโอ้ยตัวกุ้งบ่มีเลย โอ้ยตายตายตาย โอ้ยเสียงพันใหญ่ห้องมาถามถึงบ่ท่าน
โลนึง
นี่ละ โลนึง สั่งถึงอันมุ่งเลย
เออ
เออนี่คือตัวในหลังนี่คือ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 วันนะครับเบิ้งเบิ้งเบิ้ง โอ้หลังนี่คือละ อืม โอ้คันถือคือหลังนี่ยังพอได้ก้อยอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูมันอยู่รองพี่
อืม
มันอยู่กุ้ง
คือคือ รุ่นต่อไป
กูกันจากหลัง
รุ่นดูหลังนี่ คือบ่
อืม
อ๋อ
เออนะสองหลังอะ
โอ้หลังนี่สองหลังนี่ก็คืออยู่ครับสองหลังนี่ หลังนี้ก็ถือว่าเขาดีอยู่ครับนี่ ถือว่าได้การอยู่ ได้ได้ก้อยน้อยนึงได้แก้วมันได้ปนอยู่
หลัง
หาหลังไอ้ซ้ำนี่แหละ เรารุ่นกับของพันใหญ่อีก อืม นะครับ ตัวนึงละ โอ้คือติดนะเอาใส่ถุงยาม อยู่บ่ จำใหญ่อยู่ จากชิ้นก่อนนะ
สิบสอง
มีสิบสองชิ้นนะครับด่างเขาที่เขาใส่หวานน่ะ สองชิ้นโอ้เกือบใหญ่
สอง สองตัว
รุ่นน้ำกันไปเรื่อยๆแล้วครับ อืม
ยังกันกินหางไปแล้ว โอ้โดเล่นหางไปแล้ว
โอ้ยยังกินหาง
โดกัดหางไปแล้ว
ชะโด ชะโดกัดหางครับ สังเกตชะโดกัดหางแล้ว
ทรายน้อยเลยประมาณนี้
โอ้ ปลาปลาโดกัดหางไปแล้วครับ ปลาโดนี่โอ้อันตรายแท้ ชมบรรยากาศโอ้ตะวินกำลังสิขึ้นครับอย่างงามเลยท้องฟ้าสีทองสวยงามเลยครับตอนนี้บรรยากาศยามมื้อเช้า รุ่นยามดังไปน้ำครับ ยามค่ายเขาไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มาหาพันใหญ่ไปยามกุ้งแล้วครับเบิ้ง
ใช่กัน
โอ้น้ำคือแห้งไว้ใช่ปะ
เป็นบ่โอ้เป็นตังไว้อยู่โคกบ่
ใส่ไว้จังซี่ติโอ้โหเบิ่งใส่กุ้ง
หักไป
พันใหญ่ใส่กุ้งไหม เบิ่งดูนะโอ้ย มันถือว่าละใส่ไว้จังซั่นก็ได้
อีกเด้อมีจักตัวบ่
มันมีกุ้งก็ถึงอะเนาะ มันทำที่มีกุ้งบ่ทันละปัญหามัน
บ่ดี
รุ่นรุ่นรุ่น
เอ๊ะนี่กุ้งตัวจังใดเด้อเนี่ย ละ เอามาของไว้นะ แล้วก็มาขึ้นเนี่ยเอ๊ะ ตัวจังใดกุ้ง
ปลา
ปลดลงเบิ่งก่อนไหม
อย่างนี้เรียกอะไรออกมาซะเนาะ
โอ้ย
ลงปลาเขาเยอะ ลงปลาเขาเยอะ
ปลาแล้วใส่เขียดเนาะ
เอ๋อเดี๋ยวใส่ปลาแล้วบัดเนี่ย ลุงก็ตูดขาดแล้วบัดเนี่ยปลาคอใส่กันที่เหลือ
นี่
โอ้ได้อยู่ครับเบิ่งเบิ่งโอ้
เด้อ เดี๋ยวไทยถุงปุ๋ยไว้เลยเด้อ
โอ้คืออยู่
ขายส่งปุ๋ยเพิ่นติ
ไป
เออ
โอเคครับเดี๋ยวไปให้เปลี่ยนเปลี่ยนโซเฟอร์
ปุ๋ยเขาไปกันเลย
ไป
เปลี่ยน
ไปเนาะ
ปลาไปแม่ปลามันดู
ให้พานใหญ่ขึ้นมาพายเอาเรือเขาก็ไปยามกุ้งกันครับบัดนี้ เอาเบิ่งพานใหญ่ยามกุ้งกันครับบัดนี้ ดูถือว่าแต่ละหลังเนี่ยโอ้คืออยู่ตัวละ พอได้อยู่ซ้ำนี่ก็ถือว่า ดีอยู่ครับ
อันนี้ มาใส่มาสิเอาไปก้อยมันยังมื้อแลงซั่นนี่
เจ้โอ้ใส่ บ่ได้กู้เลย
ผมบ่ได้บ่เอา
ก้อยปลาเราแล้วเลย โอ้ก็ถืออยู่ครับเนี่ยเบิ่ง ได้หลังละซ้ำนี่ก็ถือว่า ดีอยู่นะ ไปครับ ลุ่นไปน้ำกันเรื่อยๆ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ พอได้รุ่นอยู่กุ้งก็ได้เขาบ่ค่อยดีดอกครับแต่ว่าก็ถือว่าพอได้รุ่น พอได้แก้วอยู่
พอได้แก้ว อืม
ได้แก้วอยู่
พอได้แก้วเยอะบ่
ได้แก้วอยู่คันแนวน่ะ <laughs> คันแนวนี้ก็ พอได้รุ่นอยู่ พอได้ก้อย
นี่พอได้แก้วบ่เนี่ย
อิหยัง
หอยนี่แหละ ยกขึ้นบ่ไหวแล้ว
โอ้หนักแต่หอย โอ้โห ไว้บ่เอามันวะ
เนาะ
เอาบ่พอสิได้หลาย แต่ละหลังนี่ก็ถือว่า พอได้อยู่ อาศัยหลายๆหลังรวมกันเอา
จังสิเลี้ยวเศร้าดิ
จังสิแล้วเศร้า ล้างมือไหม
ปลากระจกเด้อหลังนี่
เดี๋ยว ล้างกระจก <laughs> โอ้ย
คนไทยพาเอิ้น
เดี๋ยว บ้านเฮาเอิ้นปลาหยังปลาคาบคลองเด้อ
ของ
ปลาคาบคลอง คนไทยเอิ้นปลากระจก เอาหลายหลังก็หลายโตขึ้นละ เอาครับพอได้รุ่นอยู่ดอกหลังนี่ก็ได้ นะครับได้หลังละนิดละน้อยไปเนาะครับเนาะ นะครับ รุ่นน้ำกันหลังต่อไป ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ล่ะอีกหลังหนึ่ง นี่ครับอีกหลังหนึ่ง อันไงมายาม คือว่า โอ้มองนกบินอยู่ทั้งหมด นกยังบินวนอยู่ หลังนี้เป็นอะไร ปลากระจกหรือแม่นกุ้งอีก
กัน
โอ้ ได้ รวมกันหลายๆหลังก็พอได้ก้อยอยู่ดอก แต่ละหลังเขาเนี่ย
เลิกกันแล้วตื่นกันแล้วให้ไหนอ้าว
หลังจะเครื่องโลเนี่ยแม่ โอ้นี่มีโตอยู่ เออสิคืออยู่เว้ยนี่
นี่มันหอย
ครับหลังนี่โอ้คือคือคือ นี่สิแม่ นี่คือ คันยังสิได้ก้อยแท้เนี่ย โอ้หลังหนึงนี่สองหลังไปพอก้อยคันคันก้อยผู้เดียว ก็หลังละนั่นอยู่ในหลังละก้อยอยู่ครับนะ สำหรับกินผู้เดียวก็ได้ก้อยนึงละครับหลังนึงก็ได้ อ๋อบอลถึกด่างตื่นนะนกบินตำด่างครับ แม่นบ่
บ่หมดสีฟ้า
โอ้คนน่ะแลนนกครับ ยังไง
เอ้ยจะบอกหอย
จะบอกหอยหันไป
เอาโลดหลังนี่ เอาโลด
โอ้ยมันติดด่างพานไปปล่อยมันเนี่ยนะนี่โตนซาดมันเนี่ย
เอ๊ะ
นั่นน่ะขี้เรือเขาไปปล่อยมันเนี่ย
นี่ยังติดด่าง
นกติดด่าง
ก็บินไปเลย
บ่เนี่ยนั่นไหมหันไหมหันไหมมันบินต่ำมั้งหันน่ะ เห็นบินต่ำจ้าๆเลย นกจังได้บินติดด่าง โอ้ถึงเขาสวยตัวน่ะ นี่แหละเนาะคน ก็สิคือคนตัวย้ำสวยมา มันน่ะดิ้นอยู่น่ะ มันน่ะ เอาถึกเบ็ดหรือถึกด่างน่ะ
เบ็ดเองไปอยู่หา
เอาใส่เรือเขาไปเบิ่งมันดู เผื่อครับมูมันบินอยู่เผื่อ น่ะมู ไปปล่อยปล่อยไปปล่อยนกก่อนครับเนี่ย ที่โตนซาด โตนซาดก็ นั่นน่ะร้อยติดปอมติดปอมอยู่น่ะ เออ
เขาไปบ่ฮอด
เบ็ดตัวน่ะพาน ติดเบ็ด บินมาว่าหันน่ะเขาเห็นตอนมันบินลง
กู้ไปแล้วบ่
ฮะ
กู้ไปแล้วบ่ติ
เออตอนมันบินว่าหันเขาเห็นบินจับจับจับ
ติดต่ออันนี้
มันบินจังได้บินมากอปีกพอดีว่าหันน่ะโอ้ พอดีตัวกู้เอานั่นพอดี โอ้ยนกจังไดเอาไปแล้วโอ้ยนกจังไดเอาไปแล้ว <laughs> ไปแล้วโอ้ยพูดนะไปอาลาดเลยครับพูดนะ บอกครับไปแล้ว รีบเลยพูดนะโอ้ยรอดตายไปแล้วเนาะกำลังสิมาปล่อยพอดีแล้วครับพูดนะ <laughs> ไปแล้วพูด ครับหลังนี้จอด เรือพอดี ใส่ไว้ มองจอดเรือท่าจอดเรือเฮาล่ะครับ เบิ่งดูสิคือบ่หลังนี่ หลังสุดท้ายแล้ว นี่ พอได้รุ่นอยู่ อันนี้เขาใส่เป็นเอ่อ เป็นเหยื่อหัวอาหารปลาดุกธรรมดาเด้อครับมื้อนี้บ่ได้เตรียมเหยื่อเตรียมหยังมามาลองเบิ่งก่อน ว่ามีกุ้งเข้าบ่คันมีกุ้งเข้าแล้วมื้อหน้าเขาจั่งสิผสมเหยื่อสูตรมาลองเบิ่งครับ ก็บ่เป็นสูตรหยังดอกสูตรใน YouTube นี่ล่ะหาของผู้นั้นผู้นี้มาผสมกัน เป็นสูตรแล้วครับอืมก็ถือว่าพอได้อยู่เด้อครับเนี่ยหลังนี้ก็ได้นะเนาะ โอ้หลายหลังก็หลายหมานอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ดอก
อยู่ทั้งแหลมพุ่นเหรอครับ
แต่มื้อหน้ามาใส่ทั้งพุ่นก็ได้ตัวทั้งมันถึง ไปครับขึ้นฟังไปสรุปผลงานไปเทกุ้งกันก่อนครับบัดนี้ หอยไว้กับถุงปลา ปลาอหย่างปลาเบ็ดตินะ ใส่เบ็ดพร้อม
ว้า
นะ
เขาปอกสองตัว
ก็ปอกสองตัว ได้อยู่ได้อละครับก็พอได้ก้อยอยู่แต่ละหลังนี่ก็ได้บ่ขี้ไล่ดอกเห็นว่าก็ได้เนาะ <laughs> ก็พอได้อยู่ดอกครับก็พอรุ่นอยู่ แต่ครับสิไปสรุปผลงานให้เบิ่งมาแนวจะไปเท แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งผลงานของเขาครับ นั่นละหมองเขากางเต็นท์ไว้พูนนะครับไป เบิ่งครับตอนนี้พันใหญ่กับแบ่งเขียดกันอยู่ <laughs> โอ้เขียด
พูดอ่ะโอ้
โอ ครับเขียดอี้โม่ไหม
เอ๊ะ
หาว่าหน่วยดิ
ป๊าด
โลโลกว่าสองโลหรือใดบุเนี่ยเนี่ยครับแบ่งกันแบ่งกันพวละเล็กละน้อยไปกินกัน
สองโลคุณแล้ว
โอ้อันไงไปจับเขียดมาแต่หึงบ่ได้เบิ่งเด้อน่ะบ่ฮู้เด้อน่ะ
ว่าได้น้อยๆเนาะ
เป็นน้อย
ว่าไปจับ
บ่นึกว่าเราได้น้อยๆเราต้องจับใส่เบ็ดเนาะเรามาจับที่หลังอีกเนาะ
เจ้ เอาไปใส่เบ็ดอีกได้ ได้ปลาคอปอกมาสองตัว
เสร็จแล้วครับพ่อกัน
อยู่พุ่นละอยู่เรือพุ่นน่ะ แต่ครับไปเบิ่งไอ้เฮาสิไปเทกุ้งกันครับบัดเนี่ยเตรียมเข้าของแล้วก็สิได้เดินทางกลับบ้านแยกย้ายไปแล้วครับบัดเนี่ย
เอาบ่อยู่เขาได้ทางไหนใช่เลย
ต่างคนต่างแยกย้าย
เอาใส่ยามผมนี่แหละ
เดี๋ยวก็สิไปพุ่นละ ไปเรือเฮาพุ่นละครับแล้วก็สิขึ้นไปพุ่น รถเฮาจอดอยู่ทางเทิงพุ่นครับ
บูดเอ้ย
มาเบิ่งเทกุ้งกันครับบัดเนี่ยแต่ละหลังเฮาก็โอ้เขาท่าอยู่นะ
อืม
โอ้นึกการบ่ทาตัวนี่แม่
มันพันเตี้ยนะครับหลังหลังหนึ่งแต่ละหลังนี่ก็
ตำบักหนุ่มด้วยนะบักหนุ่มมัน
หมดธรรมดาด้วยนี่นะการไหม
โอ้ยบนเนี่ย
ต้องให้ประการใส่เองวะ
ใส่
อืม
ใส่น้ำด้วยป่ะ
จากการใส่
ก็ได้กินกัน
อ๋อมันคือบ่ออกแล้วนะการตั้งแต่
โอ้ผู้ใดมัดเนี่ยมัดหลายทบหลายนั่นแท้เนี่ย
ผมผมนี่แหละอย่ามันถือหมองขาดเนาะ
เนี่ยเนี่ยเอาเงียบบ่ต้องออกนะ
ฮะ
เงียบบ่ต้องออก
เนี่ย
เนี่ยบ่ต้องปลดปลดแต่กุ้ง
เออคอยไปปลดที่บ้าน
เราจังไปปลดอยู่บ้าน
ปลดตาก ได้แต่เฮ็ดไป
นี่เรา
ไม่ต้องไปไว้บ้านหรอกห้ามหมากัดห้าเด็กน้อยเอาไปงั้นมาอยู่
เราสิได้เห็นไหม
มาบอกเลยดิ
เพราะนี่
มันบอกอ่านอ่านมันบอกได้ป่ะนะ
บ่หัน
คนอื่นมาบอกนะ
มาตาถุง ไปไปก่อน
นี่
โอ้โอ้เขาบอกออกนี่เลย
เอา
อ๋อใช่
ต้องบ่ตาย
อืมมัน
ตายตอน
อ่า คุณ
เจ็บหอยออกหอยบ่เอา
โอ้ย
เนาะ
หน้าการนี่บ่ธรรมดาเด้อพุ่นน่ะ
ได้ ก็ได้ก้อยอยู่
เขาก็บอกนอกต้องแข็งไปวะ
นะ
แต่ว่ามันมัน
เขา
ตาย
ขึ้นไปนอกน้ำแข็งถึงก็ได้ น้ำแข็งเหลืออยู่แม่นบ่
โอ้มือบักใหญ่พุ่นแล้ว
บ่ได้เอานี่
นั่นแหล้วเอา
บ่ได้เอาหอยออกเดี๋ยวนี้
บ่แล้ว
เดี๋ยวต้องเก็บออกเอาที่ละได้ได้อยู่ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บออกเอา
ก็เก็บออกเอาเทแล้วก็เก็บออกแล้วตัวตัวนี้
ต้องเก็บออกเอา
พอพอพอ
นะครับมา โอเคแบ่งกันไปกิน
ของกันหรอก
ตาแล้วไปธุระก่อนครับเราจะกลับบ้านก่อน
ไปกลับก่อน
ไปครับเดี๋ยวผมก็ตามไปที่หลังดอก
ได้มื้อใด มาเดี๋ยวโทรหาอยู่ตา
เอาครับผม
โอ้ย
โอ้หลังนี่คืองามเลยพันใหญ่
อืม
ได้สี่จัก สิบหลังนี่ก็โอ้คักแล้วครับ
เอา
เจ้าขี้ไรก็พันหน่อยดักอยู่รอบบ้านอยู่ดอก
ฮะ
ครับ
ขี้ไรก็พันหน่อยดักอยู่บ้านดอก
อืมคืออยู่ โอ้คือเราเด้อ
น้อยดักอยู่บ้าน ก็ได้ที่ละสนิท แปดเก้าหลังก็ได้
อืม อืม
ที่ดักก็ไฟตัวดำ
แสดงว่ามัน ทั้งบ้านเขาเขาดีกว่านี้อยู่
อืมก็ไฟหน่อยเนาะห้องออกนะมันก็ดอก
โอ้เขาหลอกไว้ซ้ำครั้งเอาตัวสนะ
อืม
ดิ้นครับดิ้น ครับ แต่น่าจะเป็นไอโด เสียหายเนี่ย เขามาไงของมัน
อืม
น่าโทษด้วยลูก
โอ้พันใหญ่สัมภาระลุงลังขึ้นมาแล้วครับ โอ้นะ สรุปผลงานก็ได้เขียดได้ปลาได้กุ้งครับได้หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ มาเบิ่งกัน
บ่หมันแต่เมื่อย
อืม เตรียมตัวกลับบ้านครับบัดเนี่ยเอาละครับสำหรับคลิปนี้เขาก็สิจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับผมก็สิเดินทางกลับบ้านแล้วล่ะครับก็เหลืออยู่สามคนสุดท้ายล่ะครับที่เหลือเพิ่นก็เดินทางกลับบ้านแล้วเขาก็สิอยู่ไกลก็มู่ล่ะครับอยู่พักดีมื้อนี้มาก็เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยเล้งครับอำเภอวิเชียรบุรีครับมื้อนี้อ่างที่ทีมงานเขามาตกปลาล่ะครับที่พันใหญ่เรามาใส่เบ็ดใส่หยังใส่ด่างดูๆล่ะครับมาดักหนูก็อยู่หมายทั้งหลังอ่างที่ว่านี่แหละครับพิกัดกับอำเภอวิเชียรบุรีพวกผมก็มาไกลอยู่ครับก็ยี่สิบสามสิบกิโลพุ่นละขี่รถมาก็ได้ก็มากันยังสภาพสิละครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละครับพบพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ผมลงยากวะ เสียงคือนะ